สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวดึก tvTHAI ทีวีสาธารณะวันนี้ 18 ธันวาคม 2552 พบกับดิฉันพรวดีลาธนาดีค่ะ
ผมณัฐพงษ์ธีระภัทรานนท์นะครับและนี่คือประเด็นข่าวดึกคืนนี้ครับ
In particular against developing countries, should not be imposed on the basis of anti-climate change effort.
นายกรัฐมนตรีในฐานะประธานอาเซียนย้ำจุดยืนพร้อมให้ความร่วมมือแก้ไขปัญหาโลกร้อนภายใต้เงื่อนไขที่เป็นธรรมไม่ผลักภาระให้ประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศยากจน ชวนหลีกภัยระบุฝ่ายค้านจะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลกรณีวิศวกรไทยถูกจับต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงไม่ควรเป็นเรื่องเครื่องมือให้รัฐบาลกัมพูชาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง รัฐมนตรีช่วย mahhaudj ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดชมวิวในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวบนเกาะสีชังเพราะมีการบุกรุกพื้นที่จริงพร้อมสั่งสอบคนผิดภายใน 7 วัน ผู้สูงอายุในตำบลหนองบัวจังหวัดกาฬสินธุ์กว่า 300 คนรวมตัวเรียกร้องเบี้ยยังชีพเพราะไม่ได้รับมานาน 6 เดือนแล้วขณะที่อบต.หนองบัวแจ้งไม่มีงบประมาณ
สำหรับการประชุมว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระดับโลกที่กรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กในวันนี้ ผู้นำประเทศชั้นนำอย่างสหรัฐอเมริกานายบารักโอบามาออกมาแสดงความมั่นใจนะคะว่าผลจากการประชุมในครั้งนี้จะสามารถนำไปสู่แนวทางปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมได้ ส่วนนายกรัฐมนตรีของไทยก็ได้พูดถึงบทบาททั้งในส่วนของฐานะประธานอาเซียนว่าอาเซียนได้ตระหนักถึงปัญหานี้ และมีการพูดถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาในระดับอาเซียนเช่นเดียวกัน ส่วนของไทยนั้น แน่นอนว่าประเทศกำลังพัฒนาย่อมมีปัญหาทั้งเรื่องของเกษตรกรรม และการแก้ไขปัญหานะคะ ซึ่งเรื่องนี้สื่อมวลชนในต่างประเทศจำนวนมากก็ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับการพัฒนาแก้ไขปัญหาวิกฤตโลกร้อนของประเทศกำลังพัฒนาค่ะ วันสุดท้ายของการประชุมรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ 15 และพิธีสารเกียวโตสมัยที่ 5 ณ กรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีนะคะได้เข้าร่วมประชุม เพื่อหาข้อสรุปในการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งสื่อมวลชนในต่างประเทศจำนวนมากได้ให้ความสนใจในตัวนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานอาเซียนและผู้นำประเทศที่กำลังพัฒนา โดยสอบถามถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศ นายกรัฐมนตรีได้ย้ำถึงจุดเดิมนะคะคือพร้อมให้ความร่วมมือภายใต้เงื่อนไขที่เป็นธรรมที่จะไม่เป็นการผลักภาระให้กับประเทศที่กำลังพัฒนาหรือว่าประเทศยากจนรวมทั้งต้องได้รับเงินสนับสนุนและการพัฒนาเทคโนโลยีจากประเทศที่พัฒนาแล้วค่ะเพื่อเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนและไม่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศด้วย นายกรัฐมนตรีนะคะยังได้มีโอกาสหารืออย่างไม่เป็นทางการระหว่างผู้นำประเทศต่างๆทั่วโลกซึ่งนายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐและนายบันคีมูนเลขาธิการสหประชาชาติได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะ ส่วนในสัปดาห์หน้า 21 ธันวาคมนะคะนายจตุพรพรหมพันธ์สสสัดส่วนพรรคเพื่อไทยบอกว่าจะเปิดเผยเอกสารที่ระบุว่านายกรัฐมนตรีนั้นมีการพูดถึงการจัดการกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอย่างละเอียดนะคะขณะที่ประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องให้ฝ่ายค้านไม่ควรทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและอย่าเป็นเครื่องมือให้กับรัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านค่ะ นายชวลิตภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาวิจารณ์รัฐบาลไทยอย่างต่อเนื่องว่ารัฐบาลไทยต้องถือหลักที่อารยประเทศปฏิบัติซึ่งจะทำให้รักษามาตรฐานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้อย่าทำอะไรโดยหวังผลเพื่อการตอบโต้เหมือนเช่นกรณีการดักฟังโทรศัพท์ไทยต้องยึดหลักสากลและกฎบัตรประชาชาติคือไม่ไปดักฟังโทรศัพท์ใครและเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องหาข้อเท็จจริงกรณีทางการกัมพูชามีการดักฟังโทรศัพท์ ส่วนกรณีที่ฝ่ายค้านจะนำปัญหาไทยกัมพูชาขึ้นมาอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะในชวนกล่าวว่าฝ่ายค้านต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงไม่ควรเป็นเครื่องมือให้รัฐบาลกัมพูชาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เกาะสีชังนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นเกาะ ที่มีทัศนียภาพที่สวยงามในจังหวัดชลบุรีหลังจากที่มีการร้องเรียนว่ามีการบุกรุกในพื้นที่เกาะสีชังตอนนี้มีความชัดเจนแล้วใช่ไหมคะคุณณัฐพงศ์
ครับผมโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ได้ลงพื้นที่นะครับเพื่อตรวจสอบบริเวณจุดชมวิวในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวบนเกาะสีชังนะครับแล้วก็พบกับทางนายกเทศบาลตำบลเกาะสีชังทำการ หาข้อเท็จจริงนะครับที่มีปัญหาเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ครับ การก่อสร้างเทปูนทับหาดหินกลมระยะทางกว่า 300 เมตรพร้อมกับมีการสร้างบันไดสร้างห้องน้ำมีทั้งการขุดแล้วก็เจาะต่อเติมนะครับเพื่อสร้างเป็นที่วางเตียงผ้าใบแล้วก็ร้านอาหารบริเวณจุดชมวิวของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 บริเวณหาดหินกลมช่องเขาขาดบนเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีเป็นจุดที่นายถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยตรวจพบว่ามีการบุกรุกจริงหลังจากที่มีชาวบ้านบนเกาะสีชังและก็หัวหน้าส่วนราชการจำนวนมากทำหนังสือร้องเรียนมาที่กระทรวงมหาดไทยว่านายดำรงเพตรานายกเทศบาลตำบลเกาะสีชังอำเภอเกาะสีชังได้ใช้อำนาจโดยมิชอบเอื้อประโยชน์ส่วนตัวและก็พวกพ้องยึดพื้นที่ดังกล่าวเพื่อทำธุรกิจ ขณะที่นายดำรงก็อ้างว่าเหตุที่ก่อสร้างเพื่อพัฒนาพื้นที่เกาะก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับและก็รวมไปถึงการท่องเที่ยวแต่ที่ไม่รอการอนุญาตจากทางจังหวัดและอำเภอเกาะสีชังเนื่องจากได้มีการทำหนังสือขออนุญาตการก่อสร้าง ลานวางเตียงผ้าใบเพื่อการท่องเที่ยวไปให้กับนายอำเภอเกาะสีชังจำนวน 12 ไร่ที่หาดหินกลมประเภทรกร้างว่างเปล่าเพราะว่าส่วนหนึ่งเห็นว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่ว่าปรากฏว่าในอำเภอเกาะสีชังไม่อนุญาตส่งหนังสือกลับมาว่ากฎหมายขออนุญาตใช้ที่สาธารณะของแผ่นดินหมู่ 9 ได้ยกเลิกไปแล้วจึงก่อสร้างไปเลยเพราะคิดว่าทำเพื่อประโยชน์ของชาวสีชัง เบื้องต้นนายถาวรก็ได้มอบอำนาจในการตรวจสอบดูแลการกระทำความผิดให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีและก็นายอำเภอเกาะสีชังร่วมกันตรวจสอบนะครับเพื่อหาข้อเท็จจริงแล้วก็การกระทำความผิดให้เสร็จสิ้นภายใน 7 วัน พร้อมกับกำชับเจ้าหน้าที่นะครับว่าหากจำเป็นต้องรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่มีการบดบังทัศนียภาพก็ต้องรื้อ
เรื่องแรก มีพี่น้องประชาชนร้องเรียนไปว่ามีการบุกรุกที่สาธารณะ
แล้วก็ฟื้นฟูสภาพให้กลับมาเหมือนเดิมโดยเร็วที่สุด
ขณะนี้หลายประเทศในยุโรปกำลังเผชิญกับสภาพอากาศที่เลวร้ายเป็นวันที่2ติดต่อกันค่ะ โดยมีความเป็นไปได้ว่าจะยังมีหิมะตกหนักอีกหลายพื้นที่ ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ได้รับผลกระทบจากหิมะตกหนักต่อเนื่องทำให้การจราจรนั้นไม่คล่องตัวค่ะ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาฝรั่งเศสระบุว่าจะมีหิมะตกปกคลุมพื้นที่แถบกรุงปารีสต่อเนื่องตลอดช่วงสุดสัปดาห์นะคะ หิมะที่ตกหนักก็ทำให้เที่ยวบินหลายเที่ยวในฝรั่งเศสล่าช้าออกไป ส่วนที่โรมาเนียเจ้าหน้าที่ต้องสั่งปิดการสัญจรบนทางด่วนหลายสายค่ะ เนื่องจากว่าเกิดพายุหิมะ มีรายงานว่าคนติดอยู่ในรถยนต์ทางภาคตะวันออกของประเทศ หิมะที่ตกหนักทำให้หลายหมู่บ้านถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เจ้าหน้าที่ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ส่งอาหารและน้ำจนกว่าจะกวาดหิมะออกจากถนน ส่วนที่กรุงเบลเกรดเมืองหลวงของประเทศเซอร์เบียนะคะ เด็กๆกำลังสนุกสนานกับการเล่นลากเลื่อนบนแม่น้ำดานูบที่เย็นจัดจนกลายเป็นน้ำแข็ง ท่ามกลางอากาศลดต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียส และคาดว่าอากาศจะหนาวเย็นต่อเนื่องตลอดสุดสัปดาห์เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนที่ประเทศรัสเซียนะคะ หิมะตกหนักจนทำให้รถติดเป็นทางยาว ท่ามกลางอากาศติดลบ 15 องศาเซลเซียส ประชาชนพยายามทำทุกทางเพื่อสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ
สำหรับเวียงจันทร์เกมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับและไทยก็ได้ครองเจ้าเหรียญทองด้วยสำหรับครั้งที่
ค่ะ
25 ครั้งนี้ครับ
ใช่ค่ะ ส่วนพิธีปิดในวันนี้นะคะ ก็เพิ่งจะจบลงไปเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา ท่ามกลางความประทับใจของแฟนๆกีฬาชาวลาว และนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน ติดตามได้ในช่วงเกาะติดเวียงจันทร์เกมส์ค่ะ
จับมือก้าวไปด้วยกันสร้างสรรค์ในเกมกีฬา โอมามามาห่วงใจบ่ว่าใครมาจากไสแสดงไม
ทันทีที่ไฟซีเกมดับมอดลงแสดงถึงความสำเร็จของลาวเจ้าภาพที่จัดการแข่งขันครั้งแรกได้อย่างน่าสนใจด้วยการสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองมากที่สุดเป็นครั้งแรกถึง 33 เหรียญทองจากการทำงานของนายสมสวัสดิ์เล่งสวัสดิ์ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันของลาว
เซีย เจ้าภาพซีเกมครั้งที่ 26
ทำให้ได้รับคำชื่นชมจากบรรดาชาติ
Next is the handover ceremony of the SEA Games flag from the Lao PDR to the Republic of Indonesia, the host of the 26th SEA Games.
สมาชิก รวมถึงคณะ กรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า IOC เพราะนอกจากจะ แสดงถึงความก้าวหน้าทางกีฬา ของลาวแล้ว ยังแสดงให้เห็นถึงความจริงใจและไมตรีจิตของชาวลาวที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
รัฐมนตรีประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรี
สำหรับไฮไลท์ของพิธีปิดการแข่งขันคือการส่งมอบธงต่อให้กับอินโดนีเซียเจ้าภาพครั้งหน้า
ประธานคณะกรรมการกีฬากายกรรมแห่งชาติประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติลาว
ซึ่งรับเป็นเจ้าภาพครั้งที่
May we invite His Excellency Somsavat Lengsavad, Standing Deputy Prime Minister, Chairman of the 25th SEA Games Organizing Committee, to hand over the SEA Games flag to Dr.
4 โดยจะจัดการแข่งขันทั้งหมด 4 เมือง ค่ะประกอบด้วยจาการ์ตา บาเลนบัง ซามารัง และบันดุง ซึ่งในพิธี ปิดครั้งนี้อินโดนีเซียได้ นำการแสดงระบำโตเปงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ทางศิลปะอย่างหนึ่งของประเทศมาแสดงได้อย่างน่าสนใจ
Phouthongxeng Akhom.
รวมถึงการแสดงปิดท้ายของเจ้าภาพลาวที่สร้างความคึกคักก่อนลาจากซีเกมครั้งนี้